คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำไปเรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยเข้าใจไหมไอ้ดอกจัน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับ Bad Bunny เช่นเดิมนะฮะกับ Captain Bounty นะครับผมหรือว่าค่าหัวกัปตันนะครับผมนะไปดูรายจ่ายก่อนเลยครับผมวันนี้ก็รอดู scatter ก็เป็นนก 3 ตัวนะถึงที่เข้า scatter นะครับเพื่อนๆนะ3 ตัวเข้า scatter รางวัลตัวนี้เป็นคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็น รายจ่ายของมันนะครับผม มาได้ทุนที่สูงหน่อยนะวันนี้เพื่อนๆนะจากเกมที่แล้วนะครับผมนะ หลายๆครับผมมา 1,800 เรามา auto ไปเลยครับ10หมุนเอ้ยไม่ใช่30หมุนดิ ไปครับผม มันต้องเข้าบ้างแหละกัปตันผมก็รอดูเข้า scatter ใน bet 5แล้วกันนะครับผมนะ ซึ่งเกมนี้ถ้ามันเข้า scatter ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ๆเยอะมากนะครับ มันจะพิเศษกว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะพิเศษกว่ารางวัลที่เราเข้าข้างนอกปกติอย่างเงี้ย นะไม่แน่อาจจะแตกนอกก็ได้นะเพื่อนนะคนเราต้องมีความหวังนะครับผมนะกับค่าหัวของกัปตัน โอเค scatter มาตัวเดียวมาทำไมวะเอ้ย2ตัวเย็ดเด้ เย็ดเด้ไม่รู้เย็ดอะไรเย็ดเค เย็ดเคเดี๋ยวโดนคำหยาบอีกเนี่ยโอเค เราจะไม่พูดย้ำนะ รอดู30ไปดิ bet 5ได้ไป30ดิเอาดิวายมาโอ้โหไป10เองครับผมโอ้โหไปต่อ 3.75 คูณ5ไปโอ้ยไป12เอาดิคิงไหลต่อแตกงอกแล้วเพื่อนๆตอนนี้ไม่เข้าข้างในนะครับผม68 บาทไปเป็นที่เรียบร้อยกับ bet 5นะเปิดมาได้สวยนะเรามาดูกันว่าจะยังไงกันนะวันนี้มาลุ้นๆกันนะครับ scatter มา1ตัวแล้ว ตัวเดียวแค่นั้นแล้วครับไม่ต้องลุ้นอะไรต่อโอเคอุ้ยกัปตันมาอุ้ยจ่ายแพงว่ะกัปตัน bet 5จ่ายไป75 4ตัวเพื่อนโอเค82 บาท ยังได้อยู่นะตอนนี้กำไรมา100 เดียวโอ้โหจ่าย5 บาทเองเหรอเพื่อนแตกเต็มได้นะอย่าลืมว่า bet 5นะครับเพื่อนๆนะอยากได้เยอะก็ bet เยอะนะครับผมใครที่เล่นตามนะยังไงก็ผมจะบอกวิธีเล่นยังไงให้ได้เงินได้ถอนนะครับผมนะไม่ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย scatter มา2 scatter มา2โอเค scatter มาตัวเดียวหล่นลงมา2ตัวโอ้โหบ้าไปแล้วเพื่อน2ตัว อีกตัวเดียวมันไปไหนวะ สงสัยยังโดนขังหรือว่า30หมุน bet 10แล้วกัน โอ้โหขอ scatter ครับผม โอเค ไม่อยู่ไม่มาขวดเหล้ามาแถว3ก็ไม่มาโอเค นี่ผม ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องด้วยกันนะ ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยโอเคเสียงหล่อๆอย่างนี้แหละน่าจะลง scatter นะเพื่อนๆนะโอ้ ถ้านายยังไม่กด subscribe ให้เรา เราจะพูดอย่างนี้ล่ะดูถึงตอนนี้แล้วตั้งหลายคลิปแล้วกดติดตามหน่อยเซ่ โอ้ยขวดเหล้า เอ้ยมันไม่ใช่รายจ่ายมันเพื่อนๆนะโอ้เสียดายนะครับผมนะถ้ามันเป็นมันจะมีจ่ายแบบต้องไปดูในตารางการจ่ายนะเพื่อนๆนะว่ามันมีจ่ายขึ้นจ่ายลงจ่ายแนวตรงจ่ายแนวนอนจ่ายแนวขวางอ่ะนะจ่ายตะแคงจ่ายท่าธรรมดาท่าอะไรพิสดารก็ว่าไปนะนี่ฮะลงมาเป็นตัว V shape นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ 23ครับผม โอ้ โหขวดเหล้าลงมาเยอะมากแต่ว่าไม่แตก วายมาได้แค่ตัวเดียวนะเพื่อนนะไม่ได้รายจ่ายตัวอื่นนะครับผมนะ กัปตันของเรานะครับเรายังไม่ได้ค่าหัวของเขาเลยนะครับตอนนี้ scatter นกมาฟลามิงโก้เราไปไหนหมดวันนี้นี่ไงมาแล้วครับ ท่าแดน scatter มาตัวเดียว ตัวเดียวจริงๆเพื่อนๆเอาจริงๆนะ นี่ผมลุ้นอยู่นะว่ามันจะเข้า scatter หรือเปล่านะ โอเคขออนุญาตปรับ bet ขึ้นไปนะครับผมกดผิดอีกชิบหายโอเค30นะครับ30หมุนเทอร์โบเหมือนเดิมนะจ๊ะ ลุ้นๆไปเพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มกินทุนไปแล้วนะครับ 1,800 ชั้นมาทุนเยอะก็ใช่ว่าจะได้กำไรนะเพื่อนๆนะบางทีคลิปทุนน้อยผมยังได้กำไรเลยเพื่อนๆไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมนะ ผมบอกเลยนะครับว่าการเล่นสล็อตนี่บางทีใครบอกว่าทุนเยอะเล่นทุนหนาได้เยอะบอกเลยมาทุนเยอะก็หมดเร็วนะครับผมนะพอคุณ bet เยอะนะครับคุณไม่ได้ bet ทีละ5บาท10บาทอะไรเงี้ยคุณ bet 20 30อะไรอย่างงี้แต่ผมก็ไม่คงเล่นถึง bet 30หรอกเนาะแค่20ก็น่าจะเยอะแล้วเพื่อนๆนะเอารางวัลใหญ่ก็ไปลุ้นกันเอาใน scatter นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่โอ้โหเต็มหน้าครับแหม่มครับผม king เต็มหน้านะเอ้ยไม่ใช่ queen ดิ โอ้ queen เต็มหน้ากระดานเมื่อกี้ แต่ว่าจ่ายไม่เยอะนะเป็นตัวอักษรนี่ไม่ค่อย ได้แบบ รางวัลใหญ่อะไรก็ถ้ารางวัลเยอะสุดก็จะเป็นกัปตันนะครับผมนะรองลงมาก็น่าจะเป็นขวดเหล้ากับ ตะขอเป็นตะขอกัปตันแล้วกันเขาชอบดื่มเหล้าก็ได้รองลงมานี่วิเคราะห์จากการดูรายจ่ายเมื่อกี้มานะเพื่อนๆนะผมไม่ได้มั่วนะ หรือเปล่าวะ งงอะดิไปดูกันอีกทีแล้วกันนะโอเคปรับไป40แล้วกัน บอกว่าจะไม่เพิ่ม bet แต่ตอนนี้เริ่มหัวร้อนนิดๆนะครับไม่ได้มือร้อนนะมือลั่นนะตอนนี้หัวร้อนแล้วครับโอ้โหคิงมาจ่ายแค่3อุ้ยสวยครับ80ขอนาฬิกาแถว2มันไปลงแถวแรกทำไมวะนาฬิกา ไม่มีเวลาหรือไงปะโถโอ้โห ไม่จ่ายด้วยขวดเหล้าลงมาขนาดนั้น มีแค่สอง scatter ลงมาบ่อยมากเลยเพื่อนๆตอนนี้คือเราเริ่มทุนหายกำไรหดแล้วไม่มีกำไรแล้วทุนหายนะ โอเคขอกดเองดีกว่า โอ้โหโอ้โหนี่ bet ยี่ก็ยังไม่จ่าย โอ้ยได้105 บาท ผมเหลือไว้1,000แล้วกันโอเคคลิปนี้จบแต่เพียงแค่นี้นะเพื่อนๆนะขาดทุนไป800นะครับผมยังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องกดกระดิ่งไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับ